ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Uke-Uke cast เกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่ว่าจะมาแจกเกม อ่าเนื่องในโอกาสวัน Christmas แล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกเกมใน Steam นะครับ มูลค่าไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยคุณสามารถเลือกได้เองเลยนะครับ ก็ Steam คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ดูเล่นๆนะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คนเล่นเกม ก็กติกาการร่วมสนุกนะครับ คือให้กด subscribe channel ของผมนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ผ่านจากหน้าเฟซของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์เฟซของผม อ่า จะแปะเฟซของผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดแชร์ใน อ่า status ที่เป็นการแชร์คลิปนี้นะครับ ของผมนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในเฟซของผมนะครับ แล้วก็ปักหมุดเอาไว้นะครับ จะพยายามแชร์ขึ้นบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปแชร์ตามที่ต่างๆนะครับ แต่ว่าให้แชร์จากหน้าเฟซของผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปเม้นต์นะครับ ใต้คลิป เอ้ย ใต้โพสต์นั้นนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ว่าปีใหม่นี้คุณอยากได้ของขวัญเป็นอะไรนะครับ โดย เอ่อ ช่วยช่วยใส่เอฟเฟกต์เองเลย แล้วก็ อ่า วันเวลาในการร่วมสนุกนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลาที่ผมโพสต์คลิปนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ คือวัน Christmas นะครับ เวลาเที่ยงคืนเลยนะครับ ซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้เลยนะ ก็ อ่า แล้วก็จะประกาศผลในวันศุกร์นะครับ ไม่ก็วันเสาร์นะ เวลาประกาศผลไม่แน่นอนครับ อ่า ก็ติดตามใน channel แล้วก็ในเฟซผมเอาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ได้ผมจะติดต่อไปเองนะครับ ส่วนการได้รางวัลนั้นก็จะเป็นลำดับการคอมเมนต์นะครับ คือใครเม้นที่หนึ่งผมก็ให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมสุ่มนะครับ แล้วก็จะโพสต์คลิป อ่า ตอนที่สุ่มเป็นหลักฐานนะครับ ว่าผมไม่ได้โกงนะ โอเค วันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้แหละนะครับ ก็ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็วัน Christmas Christmas ก็อยากให้ อ่า ทุกคนนะครับ เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ ตั้งแต่สิ้นปีนี้ยันปีใหม่ปีต่อไปเลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ชื่นมื่นนะครับ เพื่อนรักแฟนรักพ่อแม่รักนะครับ แล้วก็นะ ขอให้เรื่องร้ายๆนะครับ ทิ้งไว้ในปีนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปกับปีใหม่กันเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ Uke-Uke แคสเกมมิ่งนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย